เริ่มเล่นนะครับเวียเฟน ดูที่ก๊อตครับส่งให้เพื่อนที่แบ็คขวาให้เซนเตอร์ ให้แบ็คซ้ายครับ แบ็คซ้ายให้แดนกลางเบอร์13ดูที่เสื้อกัดเลยนะครับตัวเล็กนี่นะครับผิวเหลือเกินนะครับดูที่บอลถ่ายมาให้เพื่อนที่แบ็คซ้าย ตุยนุ้ยครับส่งไปให้12ไปแดนกลางเอาเชาะ1-2ไปสวยครับยังได้อยู่เบิร์นเข้าไปกลางเจ้าโตไงจะส่งให้เพื่อนไม่ดีครับหลุดไปถึงวิเชียรนะครับหลุดไปวิเชียรเขาซัดโอ้โห ซัดเต็มขาเลยครับตรงนี้บอลยัง โอ้โหเจ็บแล้วครับ ดู ตัวเล็กของเทียวเฟสครับ ดูน่าจะเจ็บนะครับดูการวิ่งของเขามาอยู่ที่บอลจอนครับส่งมาให้ทีเบิร์นไปให้วิเชียรเบิร์นเข้ากลาง เอาเอ็มจับบอลไม่ดีหลุดไปถึงเวียเฟสแม็กขวา แทงบอลลูกนี้หลุดไปถึงเจ้ายาวครับเซนเตอร์ ไปให้ที่เอกเบิร์นมาให้เจ้าเอ็มเอ็มให้เอกทีหนึ่ง 1-2ยังได้อยู่ที่จอนครับ จอนเบิร์นมาให้เจ้าเอ็มเอ็มมาให้ทีถ่ายไปทางขวาทีมองดูเพื่อนอยู่ยังไม่ส่ง ครับคืนไม่ให้ครับยาวเบิร์นทีเดียวไหมเอ็มเอ็มมงครับไม่โดนบอลครับบอลหลุดออกหลัง จะได้ตั้งเตะ ขอเปลี่ยนตัวครับจ่าครับ เจ็บครับโอ้โห ที่คอนะครับ ประตู เล่นบอลมาให้ครับแบ็กซ้าย ให้ที่12แบ็กซ้ายที่ปืนไม่เพื่อนที่12ที่1เบิร์นไปแดนกลางยังตัดได้อยู่ ก๊อตไง ให้เพื่อนนะ ไปติดที่เอกหลองสองติดในเอ็มอยู่ครับเอ็มก็ซ้ายลองยิงโอ้โห หลุดเสาสองออกไป
บาสไปยืนกลางก่อนเดี๋ยวให้น้องออกมาซ้าย
ยังขึ้นนำอยู่1-0ครับสุริวงศ์ เล่นใกล้ๆเบิร์นมาให้เพื่อนในทาง แบ็กซ้ายครับ เบิร์นกลางไม่ผ่านเจ้าที่ที่เจ้าจอนเบิร์นมาเอ็มเอาบอลลงสวย จะหลอกไปไม่ผ่านแบ็กซ้ายยังติดที่เบิร์นให้ไม่ถึง ติดเซนเตอร์ครับก๊อตได้บอลกระชากไปหลุดไม่หลุดไม่ถึงเจ้าจอนเบิร์นให้เจ้ายาวทีหนึ่งก็ใกล้ๆยาวหลอกหนึ่งเบิร์นไปให้จอนครับ จอนมองดูเพื่อนอยู่ไกลๆให้เอกเบิร์นขึ้นให้จอนอีกทีเปิดมาให้ทิ เจ้าทิแบ็คขวาเบิร์นให้เอ็มครับ เอ็ม ส่งมาจอนไม่ดีครับหลุดไปถึงเบอร์7เวียเฟนยังไม่ผ่านจอน
บอสช่วยบอส
เวียเฟนมองดูเพื่อน หรือไม่ก๊อตกระชากตรงนี้ตรงไม่ผ่านเจ้าที่ ให้เจ้าจอนอีกทีหนึ่งจอนมองดูเพื่อนอยู่เบิร์นมาเจ้ายาว เจ้าจับหนึ่งทีคืนให้เจ้าทิ ส่งทีเบิร์นให้จอน จอนคืนบอลหลบ1-2ให้ทีอีกทีหนึ่ง ทีมองมาเอาส่งมาดีเวียเฟนตัดมาได้นะกันลากไป เจ้าจอนตัดบ้านมาไป ออกข้างครับ จะได้ทุ่มเวียเฟน ทุ่มมาที่12คืนเพื่อนทีนึงเปิดเข้ามาในหน้าประตูลูกนี้เจ้าจอนเตะไม่ถูกครับ โอ้โหประตูมาตัดออกไอ้ลูกทุ่มนะครับ การบังให้เป็นลูกทุ่มของเวียเฟนครับ เวียเฟนทุ่มไม่ถูกครับไม่ออกมาจากข้างหลังครับ แขนเราต้องออกมาจากข้างหลังตรงๆด้วยนะครับ ดูครับนี่ครับทุ่มไปให้เจ้ายาวเจ้าทิ เจ้ายาวมองดูเพื่อน ยังไม่ส่งไปที่แบ็กซ้ายให้เอก เอก เลี้ยงบอลมาผ่านแต่มาแจงเจ้าทิแตะหนึ่งจังหวะไม่ผ่านแบ็กซ้ายเหมือนกันครับดูหนึ่งไปให้เพื่อน เบิร์นอีกทีหนึ่ง เบอร์หนึ่งลูกนี้ส่งไม่ดียังได้อยู่เบิร์นเข้าไปกลาง ลูกนี้ลองสองอยู่ยังได้อยู่ครับเข้าซ้ายยังไม่ล็อกเข้าไปลูกนี้ยิงโอ้โหชนสามเหลี่ยมครับยังครับ โดนมือครับแฮนด์บอลโอ้โห ลูกนี้ครับ เวียเฟนครับทักทายไปแล้วครับ
ขอเอาน้ำแข็งใส่มานิดหน่อยน้ำแข็ง
ผลคานกระเด็นออกมา บอลอยู่ที่แดนกลางอยู่เวียเฟน หมายเลข12ดึงหลอกเข้ามาไม่ถึงเบอร์หนึ่ง
บอสจบบอส
เลขหนึ่งยังไม่ยิงหลอกหนึ่งมาช้าไปครับยายาตัดมาได้เอ็มยังตามมาอยู่ยังไม่ออกครับเอ็มแตะลอดหนึ่งครั้งยกไปให้วิเกียนไปบอลลงขวาเข้าขวาไม่ยิงไม่ได้ล็อกเข้าซ้ายยังครับ
เอาใหม่บอสเอาใหม่เฮ้ย
ยังดึงหลอกอยู่วัดไปบัวอยู่ครับเอาครับหลอกมาแล้วส่งขึ้นมาเอ็มว่าไงเอ็มปั๊มบอลยังได้ที่ VR เฟครับ กระชากเจ้าที่มาตัดลูกนี้ออกไปแล้วครับจะได้ทุ่มครับ สุริวงศ์ทุ่มให้เอ็มตอนได้บอลคือไม่เจ้าเอก เอกมองเพื่อนอยู่จะส่งให้ใครดี ลองส่องลูกนี้โอ้โห ชนเสาครับยังไม่เข้า ลองดูครับเจ้าเอกส่องจากขึ้นสนามเลยลูกนี้ ประตูหลับหรือไม่หลับครับ ไปชนเสาสองครั้งแล้วครับ สุริวงศ์เวียเฟนหนึ่งครั้งยังแย่งกันอยู่ที่แดนของเวียเฟนเจ้าจอน คืนบอลให้เจ้าที่ ไปให้เอกเอกเบิ้ลให้เอ็มเอ็มก็ซ้ายลูกนี้ไม่ผ่าน เจ้าตุ้ยนี้ครับเวียเฟนเจ้าเอกบังบอลออกแย่ทุ่มครับสุริวงศ์ เอ็มเบิ้ลไปให้เอกเอกคืนยาวมาให้เจ้ายาว เจ้ายาวมองยกมาให้ครับวิเชียนบอลลงสวยครับเบิ้ลเข้ากลางไม่ดีครับโดนเจ้าก๊อตสกัดออกมาบอลยาวหลุดไปถึงผู้รักษาประตูของสุริวงศ์ เรียงราวมาโอ้โหวิเชียนบอลลง ยังแย่งกันอยู่ในแดนของวีอาร์เฟครับวีอาร์ตามมาได้12กระชาก 1-2 ไม่ผ่านเจ้าจอน ไปอยู่ที่เอก เอกไปให้เอ็ม เอ็มเข้าซ้ายไงผ่านมาวิเชียนมาซ้ายบอลยิงไม่ผ่านแบ็กซ้ายนะครับ ติดบล็อกกระเด็นออกมาออกข้างจะได้ทุ่มครับ สุริวงศ์ ทุ่มไปให้วิเชียนวิเชียนบอลลงสวย ส่งให้เจ้าเอ็มลูกนี้แรงไปครับบอลหลุดออกข้างจะได้ทุ่ม
บาสบาส ให้เสียงกันหน่อยดิ ไหวเปล่า
วัดเอาบอลมาทุ่มครับ ทุ่มมาให้ เอาครับโตตัดลูกนี้หลุดแล้วครับโตเลยจับลูกประตูโอ้ ลูกสาวตูออกมาตัดบอลก่อนครับ เวียเฟนจะได้ทุ่มครับ โอ้โหความผิดพลาดเจ้ายาวนะครับลูกนี้ วัดไม่ยิง วัดลูกนี้โอ้โหลื่นนะครับ อยู่ในแดนของสุริวงศ์เจ้าจรสกัดบอลออกข้างจะได้ทุ่มครับ โตจะเอาบอลมาทุ่ม ทุ่มขึ้นมาให้แบ็กซ้าย
ของผมพี่วางไว้เลยวาง
เบิ้ลไปให้เจ้าก๊อตเซนเตอร์ครับก๊อตเอาบอลลงเบิ้ลมาให้ในกลาง โอ้โหคืนให้ แกยังฟิตครับยังได้อยู่ครับ เจ้าตัวเล็กประจำทีมนะครับเนี่ย เวียเพนเปิดยาวขึ้นไปทะลุไหมไม่ผ่านเจ้ายาวครับโมงมาให้เจ้าเอกเอกมองดูอยู่แทงให้เจ้าจอนเจ้าจอนทำไงดึงหลอกหนึ่งจังหวะเบิ้ลเข้าไปให้เจ้าติ เจ้าติ ติมองดูเพื่อนเบิ้ลโอ้โหจะให้เจ้าจอนครับบอลอ่านตัวไปนิดนึง ตัดไปเจ้าก๊อต เวียเฟนมองดูเพื่อนให้ในการ12ตรงนี้ลูกหลุดไปไม่ได้ครับลูกนี้แตะยาวเกินไปบอลหลุดออกหลัง ได้ตั้งเตะมาจากเส้นหลังประตูครับ ของสุริวงศ์ เจ้ายาวยืนอยู่ที่บอลมองดูเพื่อนเตะยาวขึ้นมา วิเชียนขึ้นแย่งมงบอลครับบอลเลยออกข้างไปจะได้ทุ่มโดยวีอาร์เฟนครับ
บอลเอาหน่อยเว้ย
สกอร์ยังนำอยู่1-0ครับ ไม่มีใครยิงนะเพราะว่าเวียเฟนไม่ช้าก็โดนปรับสกอร์ไป1ลูก
เล่นได้เล่นได้ยังไม่ออก
ยังไม่ออกครับยังได้อยู่โต้ร้องร้องนี่โอ้ ว่าไงครับชนคานหลังครับ เกือบแล้วครับ ลองส่องไกลดูนี้ ตามคานไปนิดเดียวไปอยู่ที่เอ็มเข้าซ้ายทำไงหลอกหนึ่งจังหวะดึงหลอกอีกทีกระชากถึงเส้นหลังจะเปิดไม่ผ่านครับโดนสกัดออกจะได้ตั้งเตะมุมครับ สุริวงศ์ เยืนอยู่ที่บอลเอ็มกับสุริเกียนครับเบิร์นให้เอ็มใกล้ๆกระชากเข้ามาไม่ผ่าน เจ้าตัวนี้ครับนี่ส่งให้เพื่อนไม่ผ่านเจ้าที่เจ้าที่ได้เข้าขวากระแทกวิเชียนคนเดียวโอ้โห เดี๋ยวไปยืนเซนเตอร์ให้เวียเลยครับเตะออกเลยครับ ลูกนี้ครับวิเชียนอยู่เดียวๆครับกับผู้สาประตู ขอเปลี่ยนตัวครับเวียเฟน ไม่มีแรงครับ วัยรุ่นยุคใหม่ มาที่แดงกลางครับ สองห้องเครื่องของเวียเฟนเปิดไปทางที่ แบ็คขวาครับยังได้อยู่ตัวเล็กเปลี่ยนไปไหมเจ้าโอ้ทำหน้าที่โอ้โหลูกนี้ครับเตะสูงนะครับ ยกขาสูงครับ
บอสให้เสียงเยอะ
ได้ฟาวครับในแดนของตัวเอง เวีย สุริวงศ์เจ้าจอนให้เจ้าเอ็มโดนตัดไปแล้วครับเวียเฟน มาครับส่งมาให้หมายเลขหนึ่งลงไปไหม หมายแดงกลาง กระแทกไม่ผ่านเจ้าที่ครับสกิดนิดเดียวบอลหลุดออกข้างจะได้ทุ่มครับเวียเฟน ดูไหมตัวนี้โอ้ยังได้อยู่ ลูกนี้ว่าไงครับ ยังอยู่ในแดนของ สุริวงศ์ครับเจ้าที่สกัดบอลออกไป ทุ่มกับเวียเฟนทุ่มเข้าไปโต้แย่งบอลหลุดไปถึงผู้รักษาประตูของสุริวงศ์เวียงไปมาหลุดไม่ผ่านเจ้าก้อนครับลูกนี้เกี่ยวได้สวยมากครับก็ได้บอล กระชากกันโอ้โหส่งไม่ดีครับ ตัดมาได้โดยเจ้าจอนแต่ สกัดออกไปครับเวียเฟนสุริวงศ์จะได้ทุ่ม เอกทุ่มให้เจ้าจอนจอนขึ้นให้เอกหนึ่งที มองดูเพื่อนอยู่ยังไม่ส่ง หลอกหนึ่งครั้งไม่เอ็มเบิ้ลให้อีกลูกนี้เบาไปครับตัดมาได้แต่ก็ หลุดมาถึงสุริวงศ์เหมือนเดิมมาถึงเจ้าที่ส่งให้วิเชียน วิเชียนมองดูเพื่อนลูกนี้โดนตัดไปถึงผู้รักษาประตูครับลูกนี้ เล่นมาโยกมาก็ไม่มีใครครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ